กล้องกล้องนะครับพี่ครับขอบคุณครับ
ยัง
อ่ะเริ่ม
อ่าเดี๋ยวนะครับพี่
อ่ะ
อ๋อน้ำมนต์นะครับอ่าน้ำมนต์
กูเริ่มแล้วนะ
เออเริ่ม
อ่ะเอมมี่พี่ถามหน่อยว่าเออเห็นแพ้ท้องจนต้องเข้าไปนอนโรงพยาบาลในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาด้วย
ใช่ค่ะ จริง ๆ มันยังไม่ได้ถึงกับว่าเอมมี่ต้องต้อง admit แต่ว่าหมอแค่แค่ตกใจว่าตอนที่ไปไปตรวจคลำหาน้องอะค่ะ ฟังเสียงหัวใจน้องแล้วมันมันคุณหมอว่าเหมือนมันได้ยินแผ่วมากอือฮึคุณหมอก็เลยตกใจ แล้วก็เอาเอมมี่เข้าห้องอัลตราซาวด์เลย คุณหมอว่าน้ำคร่ำเยอะเกินไปค่ะคุณแม่อะไรเงี้ยแล้วก็อ่ามดลูกค่อนข้างต่ำ
อืม
ณ
อันนี้เขาเรียกว่า
มันย้อน
ตอนนั้นเรา
เป็นภาวะเสี่ยงอะไรยังไงไหมคะ
อืมคุณหมอยังไม่ได้บอกค่ะเดี๋ยววันที่สิบห้าเนี่ยรู้เรื่องอีกทีหนึ่ง
อืม ณ ตอนนั้นกังวลใจขนาดไหน
อืม
อืมตกใจตกใจเพราะว่าอย่างที่บอกว่าตอนนี้เอมมี่พอเราอายุมากขึ้นใช่ไหมคะแล้วลูกเอมมี่เขาห่างกันประมาณสิบสองสิบสามปี
อืม อืม
มันเลยมีความรู้สึกเหมือนเราท้องครั้งแรกเหมือนเหมือนท้องครั้งแรกในชีวิตก็ก็ค่อนข้างตกใจ
ย้อนกลับไปตอนนั้นมันเกิดเหตุการณ์สัญญาณอะไรทำให้ต้องไปหาหมอ
อืม
ปปวดท้องเครียด
อือหือ
เครียดเพราะว่าจริงๆอย่างที่บอกว่าการเป็นข่าวแต่ละครั้งมันก็ไม่ได้สนุกนะอือหือแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่างที่ที่บอกว่าอ่าพอเรามานั่งเจอคอมเมนต์อะไรรุนแรงมากเกินไปบางทีเราเครียดพอเครียดมากๆจะทำให้มดลูกต่ำ
อือหือ
อืมเห็น
อือหือ
อืม
บอกว่าแพ้ท้องหนักมาก
ใช่ค่ะแล้วก็แพ้แพ้หนักมากคือบางทีแบบตีสี่ตีห้าลูกก็ต้องปลุกให้เรามาอ้วกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือ
อือหือ
คือหนักมากจริงๆแล้วก็กินไม่ได้นอนไม่หลับเลย
อืมเห็นว่าเรา
อืม
admit อยู่กี่วันนะ
ไม่ค่ะยังยังไม่ถึงกับขั้น admit แต่ว่าตอนเนี้ยพอเมื่อเมื่อวานนี้ก็เริ่มเลือดมีเลือดกำเดาไหล
อือหือ
อือฮึ
ค่ะอ่าฮะเริ่มเริ่มเริ่มรู้สึกว่าอุ้ยทำไมร่างกายเรามันมันอ่อนเพลียจังทำไมมีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเราไม่ดื้อได้เหมือนเมื่อก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอือฮึ
อืม แล้วคุณหมอบอกไหมคะว่า
อืม
แบบ
ภาวะน้ำคร่ำมันเกิดจากอะไร
การระวังเออ
อืมวันนั้นวันนั้นจริงๆอ่ะคือคุณหมอโทรหาหนูแล้วใช่ไหมคะคือจริงๆเขาจะเลื่อนเลื่อนวันเลื่อนวันออกไปแต่ทีนี้ปรากฏว่าหนูไม่ได้รับสายเพราะเพราะมันเกิดขึ้นกับวันวันวันที่เป็นข่าวกับน้องเสือพอดีแล้วหนูก็เครียดก็เลยไม่ได้รับสายใครเลยก็เลยก็เลยปล่อยเฉยหนูก็เลยคิดว่าอ๋อเรารู้แค่ว่าหมอนัดเราวันนี้ก็เลยมาก็เลยได้คิวหมออีกคนนึงค่ะแต่ทีนี้เขาไม่ได้ให้ตรวจไม่สามารถตรวจให้เอมมี่ได้ละเอียดมากเพราะว่าคืออย่างอย่างที่บอกค่ะหมอเขาก็จะมีมีมีเขาเรียกว่าอะไรนะแบบ
อืม อืม
ของของเขาอ่ะอ่ะฮะเขาบอกว่าเดี๋ยวให้เป็นวันที่สิบห้าให้เอมี่มาตรวจอีกทีนึงแต่แต่เขารีบอัลตราซาวด์ให้ก่อนเพราะว่ากลัวว่าถ้าจะไปรอเจอหมออีกอีกนัดหนึ่งอ่ะกลัวจะไม่ทัน
อือหืออืมแล้ว
อืม อย่างภาวะที่น้ำคร่ำเกิดขึ้นมันเกิดจากความเครียดด้วยหรือว่ามันเป็นเรื่องปกติของคนท้อง
อืมหนูหนูไม่หนูไม่แน่ใจอะค่ะหนูไม่แน่ใจแต่ว่ามดลูกมันต่ำแล้วก็เอมี่ปวดที่ระหว่างขามากแล้วก็ปวดท้องหน่วงๆอยู่ตลอดเวลาทุกวันนี้ก็ปวด
อื
พี่เอมมี่แล้วในระยะเวลาอีกประมาณเนี่ยห้าเดือนอะไรเงี้ย
คุณหมอต้องให้ระวังอะไร
มันจะต้องระวังอะไรยังไง
เออ
คือจริงๆน้องเขาแข็งแรงแล้วนะคะน้องดิ้นแล้วเตะหนักมากแต่ว่าด้วยความที่หนูจะจะลืมตัวตลอดคือทำงานหนัก
อืม
อ่ะฮะทำงานทุกวันแล้วก็เฮ้ยอะไรอะไรอย่างเงี้ยคือและยิ่งเวลาออกกองพอเรามาอยู่เบื้องหลังหนูต้องวิ่งเองวิ่งเองหาเองอะไรทุกอย่างเองหมดเพราะฉะนั้นบางทีเราทำงานจนเราก็ลืมตัวเองเหมือนกันว่าเอ้ยเรามีน้องนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าที่หนักๆของเอมมี่สุดๆเลยคือเครียด
อืม อือฮึ
พออะไรที่มันไม่ได้ดั่งใจพอเรามาอยู่เบื้องหลังจริงเอ้ยงานอันนี้เอ้ยมันไม่ใช่น้องเขาเล่นแบบนี้มันไม่ได้มันอะไรอย่างเงี้ยคือ
อืม
คือหนูจะเครียดแล้วก็มันก็เลยทำให้มีผลกระทบแล้วก็มันก็ยังมีศัตรูที่ที่เขาไม่ชอบเราอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะอือฮะทำให้ทำให้เอมมี่ยิ่งเครียดมากขึ้น
อือฮึ แล้วให้คุณหมอสั่งห้ามอะไรยังไงบ้างไหม?
อย่า
กับคุณหมอคนนี้เขาก็แค่บอกว่าให้ให้คุณแม่แบบว่าแบบทำงานให้น้อยลงพักผ่อนให้มากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ห้ามเครียดอะไรอย่างเงี้ยเหรอพี่เอมมี่
อืม
ก็คือวันนั้นคุณหมอไม่ได้รักษาอะไรเป็นพิเศษใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่เพราะว่ามันมันไม่ใช่คิวของคุณหมอคนนั้นด้วย
อืม
อ๋ออย่างนี้ก็
อือฮึ
อืออืม
ต้องงดโยกงดใส่ส้นสูง
<chuckles> เดี๋ยวนี้ไม่ใส่ส้นสูงแล้วค่ะไม่ใส่ส้นสูงไปไปไหนก็แตะตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เจอตัวเราเรายังกังวลอะไรยังไงไหม?
อืม
หนูกังวลนอนคิดตลอดว่าขอให้ลูกปลอดภัยขอให้เขาแบบได้ออกมาลืมตาดูโลกนะว่าทุกคนอยากเห็นหนูนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือกลัวว่าแบบกลัวที่สุดคือคลอดก่อนกำหนดคือ
อืม
อืม
กลัวกลัวหนักมาก
อือฮึ
อืมแสดงว่าวันที่สิบห้านี้ก็ต้องไปพบหมอที่ประจำ
ใช่ค่ะวันที่สิบห้าก็เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวเอมมี่โพสต์ผ่านทาง
สามีเราว่ายังไงบ้าง
เขาก็เป็นห่วงเขาบอกว่าอย่าเครียดเยอะได้ไหมอย่าทำงานเยอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบให้รีบนอนแบบไม่ต้องไปนั่งอ่านคอมเมนต์ไม่ต้องไปดูอะไรเดี๋ยวเขาจัดการเอง
เขาสั่งแบบให้เบรกเบรกงานเลยไหมครับพี่เอมมี่
อืม
คือเขาห้ามเอมมี่ไม่ได้
อืม
คือให้เอมมี่ทำอะไรก็ได้ที่พ่อแม่เขาสั่งหรือหรือตัวเขาบอกเราแต่ถ้าให้เอมมี่หยุดทำงานเอมมี่ทำไม่ได้
อือฮึ
อืมหรือว่าเพราะเราไปอ่านของคู่อดีตกรณีเอ้ยคู่กรณีเรามากเกินไป
อือฮึ อืม
ที่เขาโพสต์ถึงเราทำ
จริงๆอ่ะเอาจริงๆอ่ะหนูว่าไม่เห็นหรอกนะ
อืม
<laughs> แต่ว่ามีคนเห็นแล้วส่งมาให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เราก็แบบอืมเขาก็ไม่ปล่อยเนาะก็ไม่เป็นไรหนูหนูไม่พูดอะไรเยอะไม่อยากให้ให้เสียรูปคดีด้วย
อือฮึอืม
เห็นบอกว่าหลังปีใหม่จะดำเนินเรื่องฟ้องแล้วเรียบ
ใช่ค่ะใช่ตอนนี้รอรอทุกอย่างให้มันครบทีเดียวคือหนูจะเป็นคนที่เวลาทำงานคือให้จบทีเดียวทนายไม่เหนื่อยเพราะเวลาทนายทำงานกับเอมมี่ทนายเอมมี่ประมาณสี่ห้าคน
อืม อือฮึ
อ่าฮะเพราะว่าเราเราไม่อยากนัดเขาบ่อยๆและอย่างสถานการณ์แบบนี้ด้วยโควิดด้วยหนูก็ไม่อยากให้ดราม่าด้วย
อืมเรียกว่าตอนนี้หลักฐานแน่น
หนูเตรียมทุกอย่างเลยค่ะตั้งแต่วันแรกที่เขาออกมาโพสต์เลย
อือฮึ
จนถึงวินาทีสุดท้ายที่เราจะขึ้นศาลเลยค่ะ
แสดงว่าเรามั่นใจในระดับหนึ่งว่ามันเราจะต้องแบบชนะ
อืม
อืมจริงๆแล้วหมิ่นหมิ่นประมาทเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องพูดว่ามั่นใจหรือไม่มั่นใจเพราะเพราะยังไงเราเราโดนโจมตีและทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงทำให้เราอับอายเพราะฉะนั้นเขาเขาโดนแน่
อืมอืม
หลังจากวันนั้นที่เราสัมภาษณ์ไปเขาได้มาติดต่อหรือสามีเราได้ไปไกล่เกลี่ยไหมหรือว่ายังไง
อืม
ๆโอ้ยอย่าพูดว่าไก่เกลี่ยเลยค่ะโพสต์หนักกว่าเดิมอีก
เออ
เรียกเรียกได้ว่าแบบนี้ดีกว่าแล้วก็มีการท้าทายกัน
อือฮึ
ท้าทายว่าให้มาฟ้องเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อืมอา จัดไปเนาะ
ก็หนูก็หนูก็เป็นคนตรงๆอยู่แล้วเนาะเป็นคนที่ใจใจอยู่แล้วอ่ะก็ถ้าท้ามาก็จัดให้
อา
มีฝากอะไรบอกถึงเขาไหม
เออ
หนูไม่ฝากบอกอะไรแล้วค่ะเดี๋ยวเสียรูปคดี
เออ
อืม อย่างเบื้องต้นมีกำหนดการไหมคะว่าจะต้องไปศาลวันไหนยื่นอะไรวันไหน
ยังยังเลยค่ะคือจริงๆแล้วนะเวลาเนี้ยอย่างที่บอกว่า โควิดด้วยไม่รู้ว่าท่านจะจะขึ้นบัลลังก์กันไหมจะจะแบบศาลทำงานไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คือหนูก็พยายามเอาหลักฐานให้แน่นที่สุดจนถึงวินาทีสุดท้ายก็ถ้าหยุดได้ก็หยุดเถอะ
อืม
นะคะเนาะ
แล้วถ้าเขาหยุดระหว่าง ระหว่างนี้เขาหยุดแล้วพี่เอมี่จะฟ้องไหมหรือว่าจะไง
เออติดต่อมาไกล่เกลี่ย หรือยังไง อย่างเงี้ยอืม
อ๋อให้หนูพูดเหรอคะเป็นไปไม่ได้
ก็คือจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
หนูเป็นคนหนูหนูเคยโพสต์มาเป็นปีๆแล้ว เป็นการโพสต์เตือนเพราะฉะนั้นโพสต์ล่าสุดของเอมี่คือไม่ได้เตือนแล้วแต่ลุยแล้วนะคะอ่าฮะก็
อืม
จริงๆแล้วอ่ะถ้าจบไปตั้งนานก็คือจบแล้วอือฮะเพราะจริงๆตัวเอมี่เองไม่ได้มีอะไรคือแล้วหนูก็ไม่ได้โพสต์ตอบโต้หรืออะไรอยู่แล้วหนูก็นิ่งยิ่งนิ่งยิ่งโดนด่าก็อยู่สวยๆก็โดนด่าด้วยเพราะฉะนั้น
อืม
ก็ต้องเอาคืนบ้าง
อืม
อืม
คราวนี้เรียกเป็นเงินจำนวนเงินไหมคะ
หนูเรียกเป็นจำนวนเงินเลยค่ะทั้งตระกูล
อือฮึ
เท่าไรคะพี่เอมี่
อ่า
เอาไม่ใช่เฉพาะผู้ผู้หญิงคนนั้นใช่ไหม
มันโอ้เขาออกมาทั้งครอบครัวเลยค่ะ
เข้ามาทั้ง
ก็คือยกครัวเลยฟ้องยกครัว
ใช่ค่ะใช่
หลักล้านเลยไหมคะ
อืมจริงๆแล้วอ่ะหนูหนูหนูไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่คือหนูจะถามทนายตลอดว่าเราควรเรียกเท่าไหร่ดีอ่ะฮะบางทีเรียกมากเดี๋ยวไม่ได้เงินนะ
อืมเออ
อือฮึ
ๆ ๆเข้าใจอืม
แล้วมีคร่าวๆไว้ไหมคะที่คิดไว้ตอนนี้
ก็จริงๆ
สักห้าสิบไหม
โอ้ยไม่ถึงขนาดนั้นหรอกค่ะจริงๆหนูไม่ได้หน้าเลือดหรือหน้าเงินอะไรขนาดนั้นหนูแค่อยากอยากให้อยากให้หยุด
อืม
อืม
อ่ะฮะแล้วก็อยากให้ยอมรับความจริงกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นได้แล้วแค่นั้นเองค่ะ
สามีแล้วว่าไงบ้างด้วยความเขาเป็นคนกลาง
เขาก็เครียดหนัก เครียดหนักแล้วตัวเขาก็โดนโดนด่าด้วย
อือฮึ
อืม
อ่าฮะแล้วก็หนูหนูแบบว่าไม่ไม่ไม่พูดแล้วดีกว่าเดี๋ยวพูดมากแล้วเขาเดี๋ยวเดี๋ยวทางโน้นเขาก็รู้หมดว่าเราทำอะไร
อืม <chuckles>
ทางทาง ทางสามีเรา
<laughs>
อืม
เองเขามีแบบ ไปพูดกับทางฝั่งนู้นไหมคะว่าแบบให้หยุดได้แล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย
อืมจริงๆมีบอกตั้งแต่ตอนโน้นแล้วค่ะตั้งแต่เราเรามีการมีคอมเมนต์กลับไปอ่าฮะก็บอกว่าหยุดเถอะเพราะถ้าเกิดว่ามันฟ้องร้องอะไรกันขึ้นมาก็ก็คือเหมือนเขาเขาไม่กลัวค่ะเขาไม่กลัวเขาก็ท้าเราว่ารออยู่อะไรเงี้ยลองให้ไปฟ้อง
อืม อือฮึ
โอเคครับ
อืม เค
ครับ ขอบคุณ